คือผมคงไม่ บังอาจนะฮะที่จะบอกว่า รู้จัก ดีกว่า ท่านอื่นหรือใครก็ตาม แต่ต้องบอกก่อนว่า สำหรับผมเนี่ยผมเกิดปีพ.ศ. 2507
อืม
ก็คือเกิดในรัชสมัย ของรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ตลอดทั้งชีวิต ก็คือ อยู่ในแผ่นดิน ของพระองค์ท่าน แล้วก็ ตั้งแต่เด็กเนี่ย ได้ เห็นภาพข่าว ที่ ได้ประกอบพระราชกรณียกิจ โดยเฉพาะก็คือเสด็จ ไปเยี่ยมเยียน ประชาชนราษฎรในถิ่นทุรกันดาร ในชนบทเนี่ย มากมาย โดยเฉพาะ ตั้งแต่ยุคที่การคมนาคมเนี่ยมันไม่สะดวก
อืม
นะครับสมัยผมอายุ น้อยๆเนี่ยการไปต่างจังหวัดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ยากพอสมควร นะครับแต่เราจะได้เห็น ภาพ ข่าวในลักษณะนี้ตลอดเวลาแล้วก็ปลูกฝังมา
ทำไมคุณอภิสิทธิ์และคนทั่วไปจะประทับใจกับการที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปท้องที่ธุรกันดารทั่วไปเนี่ยคำเนี้ยผมติดหูมาโดยตลอด
นะครับ ต้องตอบอย่างนี้ครับต้องตอบอย่างนี้ครับ
สำคัญตรงไหนครับสำคัญตรงไหน
เวลาอาจารย์เป็นเด็กๆเนี่ย และอาจารย์ฟังนิทาน เขาจะพูดถึงพระราชา นะจะเรื่องสมมุติที่ไหนก็ตามเนี่ย ภาพที่เราได้ฟังคืออะไร ส่วนใหญ่ก็คือพระราชา อยู่ในพระราชวัง มีพระราชทรัพย์มากมายใช่ไหมครับ
มีความสุขสบาย
มีความสุขสบาย แต่ว่ามันไม่ตรงกับที่เราเห็นในโทรทัศน์ตั้งแต่เด็ก
อืม
นะครับ แม้กระทั่งเวลาที่มีภาพถ่ายในวังอย่างวังสวนจิต ก็ไม่ใช่ภาพที่เรา มันเหมือนกับในนิทาน เพราะนั้นในใจเราเนี่ยจะมีความ รู้สึกตลอดว่า พระมหากษัตริย์พระองค์นี้เนี่ย มีความ แตกต่าง จากสิ่งที่คนทั่วไปหรือคน ทั่วโลกอาจจะคิดว่าคำว่า king หรือกษัตริย์เนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
นะครับและคราวนี้ที่ผมเล่าเรื่องนี้ก็เพราะว่า สิ่งหนึ่งซึ่งผมพูดเสมอว่าทำให้ผมเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยก็สืบเนื่องจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม
ครับ
นะครับ อาจารย์จะต้องจำได้ดีกว่าผมนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังเด็กมาก แต่ว่าได้ทรงคลี่คลาย สถานการณ์ในวันนั้น
อืม
นะครับแล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นการถ่ายทอดสด
ครับ
และพระองค์ท่านรับสั่ง กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ จนเหตุการณ์นั้นเนี่ยจบลงไป
ครับ
นะครับอันนั้นคือภาพจำตั้งแต่เด็ก นะครับจนกระทั่งพอผมมีโอกาสเข้ามาทำงานทางการเมือง ก็คือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี 2535 ตอนนั้นก็อายุ 20 27 28 เนี่ย นะครับ ก็จะเริ่มได้มีโอกาสที่จะเข้าเฝ้าในโอกาสต่างๆหรือรับเสด็จ ในโอกาสต่างๆเนี่ย มากขึ้นมากขึ้น
ครับ
นะครับ นั้นก็จะจำได้ดีว่า พระองค์ท่านเวลามีกระแสพระราชดำรัส อย่างเช่นในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่ คณะบุคคลต่างๆเนี่ย เข้าเฝ้าเพื่อถวายพระพร นะครับ ก็เช่นเดียวกันก็คือ สิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ราษฎร ที่มีปัญหาความยากจนเรื่องของคนเล็กคนน้อย ที่อยู่ในประเทศ นะครับ ที่สำคัญก็คือว่า เวลาพระองค์ท่านรับสั่งถึงปัญหาต่างๆเนี่ย ให้คือพระราชทานทั้ง ปรัชญาความคิด
ครับ
ว่ามีแนวพระราชดำริในการแก้ปัญหาอย่างไรเนี่ย
อืม
แต่ขณะเดียวกันเวลารับสั่งเนี่ย จะมีรายละเอียด ที่แสดงให้เห็นว่า พระองค์ท่านเนี่ย ทรงรับรู้ และทรงศึกษา ปัญหาแบบ ละเอียดจากภาคปฏิบัติด้วย นะครับอาจารย์ก็คงจำได้มีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยทรงรับสั่งเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับแทบจะพูดได้ว่าบรรดาข้าราชการ
ครับ
หรือผู้ที่รับผิดชอบงานในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดนี้ ก็แทบจะตอบคำถาม ที่พระองค์ท่านทรงถามไม่ได้นะอันนี้ก็คือ ภาพจำที่มีความ ชัดเจนและมันก็สะสม มาเป็นระยะระยะนะครับ แน่นอนที่สุด ผมเข้ามาปี 2535 ทางการเมืองเนี่ย อีกเหตุการณ์สำคัญวันนั้นก็คือเดือนพฤษภาคม
อืม
2535 นะครับก็ทรงโปรด ได้โปรดเกล้าให้พลเอกสุจินดาพลตรีจำลองเข้าเฝ้า แล้วก็เป็นที่มา ของการคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียด
ครับ
ในขณะนั้นด้วยนะครับนั้นทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่ผม ได้สัมผัสรับรู้ ทีนี้พอมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันก็จะมี ธรรมเนียมที่สำคัญซึ่งคนไม่ค่อยพูดถึงนะครับความจริง
ครับ
ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งก็คือระบบรัฐสภาเนี่ย นั่นก็คือว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเข้าถวายรายงาน
ครับ
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เป็นระยะระยะนะครับคงไม่ได้มีกฎตายตัว บางคนไม่ทราบนะครับว่าประเทศที่อยู่ในระบบรัฐสภาอีกหลายประเทศเนี่ย ก็มีธรรมเนียมแล้วก็มีประเพณีอย่างนี้อยู่
ที่อังกฤษก็เป็นเช่นนี้ครับ
ที่อังกฤษก็มี นะครับแม้กระทั่งมาเลเซียนะครับ
ครับ
นะก็ต้องมีระบบอย่างนี้อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ต้องเข้าเฝ้าเพื่อถวายรายงาน หลายครั้งนะครับ
ก่อนจะไปประเด็นนั้นขออนุญาตกลับไปซักตอนแรกนิดหนึ่ง คุณอภิสิทธิ์บอกว่าพระองค์ท่านนั้นทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทุกหนแห่งที่ธุรกันดารซึ่งสมัยนั้นยากลำบากก็ไป และตอนหลังคุณอภิสิทธิ์บอกว่าพระองค์ท่านนั้นทรงทราบปัญหา ในทางปฏิบัติจากของจริงด้วยแล้วก็มาซักถาม อันนี้เชื่อมโยงกันไหมครับการที่พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไป
ใช่ครับ
เลยได้ไปเรียนรู้ปัญหาของพระสงฆ์นิกร
ครับคือทรงติดตามทั้ง ข่าวสาร นะจากสื่อต่างๆก็ส่วนหนึ่ง แต่ ที่ เสด็จพระราชดำเนินไปตามที่ต่างๆเนี่ย ก็เห็นได้ชัดว่าก็นำมาสู่ การที่พระองค์ท่านทรงมีแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับจากประสบการณ์ของพระองค์ท่านตรงนี้ด้วยนะครับประกอบกับพระอัจฉริยภาพ แล้วก็เลยทำให้ อย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่ว่า เวลาพระองค์ท่านรับสั่งเกี่ยวกับปัญหาต่างๆเนี่ยมันจึงมีทั้งมุมในทั้งภาคทฤษฎีประกอบกับ ภาคปฏิบัติที่สัมผัสอยู่กับชีวิตจริง ของราษฎรของประชาชน นะครับทีนี้ พอกลับมาว่าพอมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เข้าถวายรายงานเนี่ยหลายคนก็ อาจจะไม่ทราบอีกว่าเอ๊ะการถวายรายงานเนี่ย มันเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ ที่เขาสรุป หลักการตรงนี้ไว้ได้ดีที่สุดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็คือเป็นหลักของสากลเนี่ยนะครับถามว่า องค์พระมหากษัตริย์เนี่ย เวลาที่ผู้บริหารรัฐบาลเข้าถวายรายงานเนี่ย นะครับภาษาอังกฤษบอกว่าบทบาทเนี่ย role ของ พระมหากษัตริย์นี่คืออะไร
ครับ
นะครับเขาจะใช้คำภาษาอังกฤษว่า to advise and be advised advise ก็ A D V I S E แปลว่าปรึกษา นะครับก็หมายความว่าทรง
ให้คำปรึกษา
ให้คำปรึกษาหรือนะครับพระราชทานคำปรึกษาและได้รับการถวายคำปรึกษา
ครับ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ารัฐบาลในระบบรัฐสภาเนี่ย ก็ยังเป็น ผู้ใช้อำนาจอธิปไตยนะฮะคือเป็นที่ที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอธิปไตย ของประชาชน
ครับ
นะครับที่เราอ่านรัฐธรรมนูญกันมาตรา3นะครับส่วนใหญ่เนี่ย ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่านสภาครม.ศาล
ครับ
นะครับนั้นตรงนี้คือหัวใจของ ประเพณีหรือธรรมเนียมของการเข้าถวายรายงาน ดังนั้นเนี่ย ประสบการณ์ที่ผมได้รับเนี่ย ความจริงก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อไปบ้างแล้วในเรื่องนี้เนี่ย คือสำหรับผมเนี่ย เป็นสิ่งล้ำค่า นะครับ
คุณอภิสิทธิ์มีโอกาสเข้าเฝ้าในขณะเป็นนายกรัฐมนตรีถี่บ่อยแค่ไหนครับ
อาจจะไม่บ่อยเท่ากับ ในบางยุคนะครับ
ครับ
เนื่องจากขณะนั้นเนี่ย พระองค์ท่านประทับที่ไกลกังวลบ้าง
ครับ
ที่สิริราชบ้าง
ครับ
นะครับเนื่องจาก พระพลานามัยขณะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้ารับการถวายการรักษาที่สิริราชอยู่เป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับแต่ว่านอกจากการเข้าเฝ้าถวายรายงานก็จะมีเข้าเฝ้าเพื่อ นำครม.ถวายสัตว์เวลามีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ยังมี จริงๆ ในสมัยที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเสด็จที่คลองลัดโพด้วยนะครับเพื่อเปิด ทรงเสด็จทรงเปิดโครงการสะพานแล้วก็ตัวคลองนะครับ ทีนี้ ที่ผมบอกว่าล้ำค่าเนี่ยก็คือ ข้อแรกเนี่ยก็คือได้พูดไปแล้ว นะครับคือคำว่า ปัญญา ความหมายก็คือว่า ความรู้ของเราเนี่ยน้อยนิด
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยในปัญหาต่างๆเนี่ย พระองค์ท่านจะทรง รับสั่งนะฮะเพื่อพระราชทานข้อคิด กับเรา นะครับก็อย่างที่ผมบอกภาษาอังกฤษคือ advice ใช่ไหมครับเรา to be advised ก็หมายความว่าเราทูลในเรื่องของสภาพปัญหาต่างๆว่าขณะนี้บ้านเมือง เป็นอย่างนี้แล้วก็รัฐบาลมีแนวคิดอย่างนี้พระองค์ท่านก็รับสั่งเพื่อที่จะ พระราชทานแนวพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับซึ่ง หลายเรื่องนะครับเห็นได้ชัดโดยเฉพาะที่พระองค์ท่านสนพระทัยเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของน้ำ
อืม
เรื่องของเกษตรกร
ครับ
นะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับเรื่องของการศึกษา
อืม
นะครับ ว่าไปแล้วจะก็เกือบทุกเรื่อง เกือบทุกเรื่องนะครับสิ่งที่เราได้รับก็คือปัญญา นะครับนี่โดยเหตุบังเอิญนะฮะผมให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยผมก็บอกว่านอกจากปัญญาแล้วเนี่ย สิ่งที่รับต่อมาคือสติ
ครับ
ที่คำว่าบังเอิญนี่ก็คือว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สมเด็จพระเทพ เสด็จพระทานปริญญาบัตร
ครับ
ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับและใน พระราโชวาทเนี่ย นะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้
ครับ
บอกว่าบัณฑิตเนี่ยมีความรู้คือมีปัญญาอย่างเดียวเนี่ย ไม่พอ
อืม
ต้องมีสติด้วยนะครับถึงบอกว่าโบราณก็ถึงเอามาต่อกันว่าเป็นสติปัญญา
ครับ
นี่คำว่าสติคืออะไรคำว่าสติก็คือว่า ปัญหาหลายปัญหาเนี่ยอาจารย์ก็ทราบดีเวลาเรา พูดกันในทางการเมืองเนี่ยมันรุมเร้ามันมีทั้งอารมณ์มีทั้งอะไรตลอดเวลา แต่เวลาเราเข้าเฝ้าถวายรายงานเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือพระองค์ท่านทรงให้สติ เพราะว่าพระองค์ท่านทรง ผ่านเห็น เหตุการณ์อะไรหลายต่อหลายอย่างมานะครับ แล้วทรงครองราชย์มา ขณะที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็กว่า60 ปีแล้ว
ครับ
นะนั้นทรงรับสั่งได้เลยว่า เรื่องนี้ ถึงจะเป็นปัญหาใหญ่อะไรอย่างไรแต่มัน แก้ไขได้ตั้งมีหลักการอะไรอย่างไร
มีคนบอกว่าพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านสังคมการเมืองไทยดีที่สุดในประเทศไทย ผมเองรู้สึกเช่นนั้นคุณอภิสิทธิ์รู้สึกไงครับ
ผมว่าไม่ใช่อาจารย์หรือผมหรอกทั่วโลก
ครับ
นะครับเพราะว่า เวลา โลกเขาเขียนประวัติศาสตร์ประเทศไทยเนี่ย70 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยผ่าน ทางการเมืองเนี่ยอะไรมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คืออย่างที่ผมเรียนคือทั้งสติทั้งปัญญานะครับทีนี้
อะไรมาเยอะ
ถัดมาเนี่ยที่ผมพูดเสมอก็คือว่า เราจะ ได้สัมผัสถึง ความเมตตาพระเมตตา เพราะจะทรงคือในทุกเรื่องที่รับสั่งเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของความ ห่วงใย ที่พระองค์ท่านมีต่อราษฎร นะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นเรื่องภัยพิบัติเนี่ย นะพระองค์ท่านสนพระทัยอยู่แล้วในเรื่องที่ผมพูดเรื่องน้ำเนี่ย นะครับ ถ้าจะมีแนวโน้มว่าจะเกิดภัยแล้งน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ ท่านจะต้องรับสั่งเพราะว่าทรงห่วงใย ราษฎรมันเราสัมผัสคือได้สัมผัสถึงพระเมตตา นะที่พระองค์ท่านมีทั้งต่อราษฎร และก็คนที่ทำงาน ให้แก่ราษฎร